ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ ชนาธิป สงกระสินร่ายยาวหลังย้ายซบ บีจี อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ล่ะนะ โดยกันที่ทาง บีจี ปทุมอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยนะฮะทำการเปิดตัวชนาธิป สงกระสินจอมทัพกัปตันทีมชาติไทยจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ร่วมทีมอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ใช้ในฤดูกาล 2023 ซึ่งดาวเตะวัยย่าง 30 ปีคัมแบ็กสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีหลังย้ายไปค้าแข้งในลีกซามูไรตั้งแต่เลกที่ 2 ของฤดูกาล 2017 กับสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจากนั้นก็ย้ายไปคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปี 2022 ถึง 2023 เลกแรกก่อนตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งกับสโมสร บีจี ปทุม ซึ่งชนาเปิดใจถึงประสบการณ์ในเวทีเจลีกตลอด 7 ซีซั่นนะว่า 7 ฤดูกาลในการเล่นเจลีกผมต้องขอขอบคุณโอกาสที่ผมได้ไปเล่นฟุตบอลที่นั่นครับการไปเล่นเจลีกครั้งแรกน่าจะเป็นความกดดันที่สุดสำหรับผมแล้วเพราะก่อนที่จะไปก็จะมีทั้งแฟนบอลหรือเพื่อนร่วมทีมที่ปรามาสในตัวเราหรือแม้แต่แฟนบอลญี่ปุ่นเพราะทุกคนต่างก็ไม่เชื่อว่าผมจะสามารถเล่นได้ แต่สุดท้ายแล้วผมสามารถพิสูจน์ตนเองได้เลยนะว่าผมสามารถเล่นในเจลีกได้ที่ถือเป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชียครับจากนั้นก็มีคาวาซากิฟรอนตาเล่ยื่นข้อเสนอเข้ามาผมก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยที่จะไปซึ่งผมก็กดดันมากครับผมเนี่ยไม่คิดนะว่าจะมีสโมสรที่ใหญ่ของญี่ปุ่นทุ่มเงินมากมายขนาดนี้ในการซื้อนักเตะนักฟุตบอลไทยอย่างผมคนหนึ่งด้วยมูลค่าสูงสุดที่เจลีกผมไม่เคยเสียใจที่ผมเลือกจะถ้าวันนั้นผมไม่กล้าออกมาผมก็ไม่รู้นะว่าฟุตบอลอีกแบบหนึ่งเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะว่าสถานการณ์ที่ผมเจอนั้นเป็นยังไงโดยมันยากตรงที่ผมมาอยู่กับทีมที่เขาเป็นแชมป์มากกว่าถามว่าผิดหวังในตัวผมเองไหมก็ผิดหวังครับที่ผมไม่สามารถทำในสิ่งที่ตนเองทำได้ดีกว่านี้ได้ถามว่าล้มเหลวในไหมเนี่ยมันก็คงจะล้มเหลวแหละครับกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่แต่ถ้าถามว่าตลอด 7 ฤดูกาลในเจลีกผมล้มเหลวไหมผมตอบเลยว่าผมไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ให้ใครได้เห็นอีกแล้วคนอื่นที่เห็นผมอยู่ที่ญี่ปุ่นคิดว่ารับเงินเดือนซ้อมแบบสบายๆ แต่ว่าผมต้องการที่จะลงเล่นฟุตบอลให้ดูแต่ผมไม่ได้ลงเล่นผมเลยรู้สึกว่าผมไม่อยากจะเสียเวลาตรงนี้อีกแล้วผมอยากจะเล่นฟุตบอลมากกว่าในครั้งนี้ส่วนการย้ายทีม บีจี ปทุมมาในครั้งนี้คุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือก็ติดต่อพูดคุยกับผมจริงจังซึ่งตอนนั้นผมเองก็ตอบไปว่าสนใจ ตามข่าวที่ออกมาจริงๆก็ต้องขอบคุณคุณแป้งด้วยนะครับพอเป็นข่าวก็มีหลายทีมติดต่อเข้ามามีข้อเสนอมาจากทั้งบุรีรัมย์ บีจี และก็ BU และต้องขอบคุณคุณประวินพิรมภักดีที่เขาต้องการจะเราไปอยู่กับทาง บีจี จริงๆและขอบคุณพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่คอยให้คำชี้แนะซึ่งผมก็เคยมาฝึกซ้อมที่ บีจี ก็เห็นทีมงานเห็นพวกพี่ๆที่ดูเป็นมืออาชีพหลายๆคนอย่างสตาฟโค้ชและก็ห้องฟิตเนส บีจี เป็นบ้านใหม่ของผมและคงจะเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับผมที่สามารถฮีลใจผมได้ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นในสนามในครั้งนี้ทุกคนคอยบอกผมว่าให้ผมกลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยเพราะเหล่านั้นเป็นต้นแบบที่ดีสิ่งที่ผมไปเรียนสุดท้ายจากทางเจลีกมา7ฤดูกาลสุดท้ายผมเองก็คงจะทิ้งความเป็นมืออาชีพตรงนั้นไปไม่ได้หรอกนะส่วนเป้าหมายแรกของผมพาทีมเป็นแชมป์การเล่นฟุตบอลมันต้องเป็นแชมป์ความฝันสูงสุดของผมคือการเล่นเจลีกแต่ก็การกลับมาครั้งนี้ของผมคือการพา บีจี คว้าแชมป์ให้จงได้ชนาธิปคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินกันด้วยครับแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงบิ๊กป้อมเปิดใจครั้งแรกหลังบิ๊กอ๊อดประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยโดยกันที่จากประเด็นร้อนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรประธานวงษ์สุวรรณนะฮะท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเผยที่ประชุมนะว่าฟุตบอลชายเนี่ยไม่ได้เหรียญทองแถมมีเรื่องของทะเลาะวิวาทจนทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงอย่างมากจึงขอให้พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องลาออกไปจากนั้นเพียง1วันบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแถลงการประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยทันทีล่าสุดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเปิดใจครั้งแรกมั่นใจได้เลยว่าการกระทำของเขาไม่ได้เข้าข่ายการแทรกแซงการทำงานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในครั้งนี้หรอกนะ ซึ่งเขาระบุว่าไม่มีหรอกไม่มีเลยไม่โดนหรอกนะมันไม่เกี่ยวด้วยซ้ำไปผมเพียงแค่ให้พิจารณาตนเองจากผลที่ไปทะเลาะกันในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลซึ่งเป็นภาพที่ไม่ออกไม่ดีออกมาก็เลยให้พิจารณาตนเองซะบิ๊กป้อมกล่าวกับทางผู้สื่อข่าวแค่นั้นทั้งนี้ตามกฎระเบียบฟีฟ่าจะพิจารณาเรื่องการแทรกแซงจากองค์ประกอบทั้งหมดโดยที่ไม่ได้มองจากแค่เอกสารเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงญี่ปุ่นสุดแกร่งถล่มเกาหลีใต้ไป 3-0 ผงาดซิวแชมป์เอเชียนคัพ U17 ปี โดยสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลชายในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนัดชิงชนะเลิศโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศโดยคู่ชิงในเกมนี้เป็น 2 ทีมเต็งระหว่างญี่ปุ่นที่ผ่านอิฟรานมาในรอบรองพบกับทางเกาหลีใต้ที่ผ่านอุซเบกิสถานมาในรอบรองซึ่งเกมนัดชิงเตะที่ปทุมธานีสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาโดยผลการแข่งขันจบลงด้วยยอดทีมจากแดนประดิบอย่างทางญี่ปุ่นที่โชว์ฟอร์มสุดแกร่งเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-0 ได้ประตูจากทางคาคุนาวตะและก็ก่อนจะมาได้ประตูปิดก่อนจากทางยาตากะมิชิคาวะจบเกมทีมชาติญี่ปุ่น U17 ปีผงาดคว้าแชมป์ U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2023 ไปครองเป็นสมัยที่ 4 หลังจากที่เคยได้มาแล้ว 3 ครั้งคือปี 1994 ปี 2006 และก็ปี 2018 สำหรับทางแชมป์ในปีนี้ตกเป็นของญี่ปุ่นที่เอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 และก็เป็นแชมป์รายการนี้สมัยที่ 4 ทันที ส่วนรางวัลอื่นๆประกอบไปด้วย Fair Play Award ทีมชาติญี่ปุ่น U17 ปี ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมวาตารุโกโตะจากญี่ปุ่น ดาวซันโวก็เป็นกาคุนาวตะจากญี่ปุ่นทำได้ 5 ประตู ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ได้แก่พากาคุนาวตะจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายได้ 4 ชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่เกาหลีใต้ อิหร่าน ญี่ปุ่น และก็อุซเบกิสถาน ซึ่งทั้ง 4 ทีมจะเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก U17 ปีที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงปลายปีนี้นั่นครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงมาแล้วนะโปรแกรมการแข่งขันรอบไฟนอลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 รอบแบ่งกลุ่มสัปดาห์ที่ 3 ปิดฉากนัดสุดท้ายที่ประเทศไทยเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยได้ 8 ทีมสุดท้ายผ่านเข้าสู่รอบไฟนอลซึ่งจะไปแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์นะฮะระหว่างวันที่ 12-16 กรกฎาคมนี้ที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งโปรแกรมการแข่งรอบไฟนอลมีดังต่อไปนี้ 12 กรกฎาคมโปแลนด์พบเยอรมนีสหรัฐอเมริกาพบญี่ปุ่นวันที่ 13 กรกฎาคมตุรกีพบกับทางอิตาลีและก็บราซิลพบกับทางจีนเวลา 14 นาฬิกา แต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร VNL Volleyball Nation League The Final นะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาเรื่องยังไงสองแข้งลูกเจี๊ยบสายฟ้าลัดฟ้าสู่ฮ่องกงร่วมทัพซัมซุยโปโดยสองแข้งลูกเจี๊ยบสายฟ้าลัดฟ้าสู่ฮ่องกงพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งงานนี้ภานุพงษ์วงพิลาและก็ภูมินทร์วินเลียมบรูซสองแข้งจากบุรีรัมย์อะคาเดมี่ได้เดินทางไปยังประเทศฮ่องกงเพื่อร่วมทีม ซัมซุยโปในฮ่องกงพรีเมียร์ลีก โดยการเดินทางในครั้งนี้สองแข้งลูกเจี๊ยบสายฟ้าก็มีครอบครัวตามมาให้กำลังใจและก็ส่งทั้งน้องทั้งคู่ที่สนามบินด้วยนะฮะ โดยนักเตะทั้งสองรายนี้จะย้ายไปค้าแข้งกับทางซัมซุยโปด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลในครั้งนี้สำหรับทางพนุพงษ์วงศ์พิดาและก็ภูมินทร์วินเรียมบรูได้รับความสนใจจากทีมในลีกฮ่องกงเนื่องจากทำผลงานได้ดีตอนที่มีโอกาสลงอุ่นเครื่องกับทางทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ